ราศีใดมีเกณฑ์จะรวย อุ๊ย พ่อใหญ่ฮีโน่เบิ่งราศีข่อยนี่ เขาบอกว่ามีเกณฑ์สิรวยสิถืกเลขแหม
นั่น อีกแล้ว
ข่อยรวยคักๆ ปีนี้ต้องถืกแน่นอนล่ะ
ว่าซั่นเถาะ เท่าที่แรกก็อันจังซี่แหล้ว ราศีข่อยมีเกณฑ์ที่สิถืกหวยว่าซั่น ทุ่มใส่ทางนี้ หัวสักต้วนโลด ย้อนกูเชื่อเอี้ยนี่ล่ะ
แม่นแล้ว เจ้าของซื้อบ่กลับเนาะ
โอ้ย
มันก็บ่ถืกแหละ
เอาสิ เอา ก็ถามอยู่เด้อ เอา ราศีใดมีเกณฑ์ที่จะได้ทายาท
ราศีไผเนาะ ราศีข่อยบ่
บ่
หรือราศีเจ้า
บ่
ราศีผู้ใดซั่น
ราศีกันย์
เดี๋ยวลง
ก็แม่นตัว
ลงเดี๋ยว